ค่ะสวัสดี สวัสดีนักเรียนม หนึ่ง นะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สี่กันแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังจะคงอยู่ในเรื่องของ การเรียนอาหารและโภชนาการต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนต่อจากสัปดาห์ที่สามนะ สัปดาห์สี่ของวันนี้เราจะเป็นในเรื่องของการบริการอาหารค่ะ การบริการอาหารเป็นยังไงคะนักเรียนก็คือเป็นการจัดโต๊ะอาหารสำหรับอุปกรณ์รับประทานอาหารให้พร้อมสำหรับการรับประทานอาหารการเสิร์ฟอาหารที่ปรุงสำเร็จและการจัดตกแต่งแล้วก็ให้แก่ผู้รับประทาน ทั้งการรับประทานอาหารร่วมกันกับคนในครอบครัวและการจัดเลี้ยงในรูปแบบต่างๆเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับประทานอาหารได้รับประทานอาหารอย่างมีความสุขแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการบริการอาหารในครอบครัวค่ะ การรับประทานอาหารในครอบครัวสมาชิกทุกคนควรมีส่วนช่วยเหลือกันนะคะโดยจัดแบ่งหน้าที่หรือทำตามความสมัครใจซึ่งการบริการอาหารทั่วไปผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่าก็จะบริการผู้ที่มีผู้อาวุโสมากกว่าอย่างเช่นนักเรียนก็ควรที่จะตักอาหารตักข้าวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้บริการอาหารต้องแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อยค่ะตัดเล็บมือให้สั้นล้างมือให้สะอาดถ้าผมยาวให้รวบเก็บผมให้เรียบร้อยและขณะที่บริการอาหารต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอนะคะจำไว้นะคะเด็กๆ การจัดวางอุปกรณ์นะคะรับประทานอาหารเช่นจานช้อนส้อมแก้วน้ำให้เพียงพอกับจำนวนของผู้รับประทานอาหารบนโต๊ะอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยวางจานไว้หน้าผู้รับประทานอาหาร วางช้อนไว้ด้านขวาของจานวางส้อมไว้ด้านซ้ายของจานวางแก้วน้ำไว้ด้านขวามือเยื้องไปทางด้านบนของจานนะคะ เรียนอย่างดูตัวอย่างของการจัดโต๊ะอาหารนะคะการจัดโต๊ะสำหรับประทานอาหาร สามค่ะรินน้ำในแก้วของผู้รับประทานอาหารประมาณสามส่วนสี่แก้วของแก้วน้ำให้ครบ ทุกแก้ว สี่ค่ะจัดวางอาหารบนโต๊ะโดยคำนึงถึงความสะดวกในการตักอาหารของผู้รับประทานเป็นสำคัญเช่นวางถ้วยอาหารประเภทต้มหรือแกงไว้กลางโต๊ะแล้ววางจานอาหารผัดอาหารทอดน้ำพริกและผัก นะคะล้อมรอบด้วยถ้วยต้มหรือแกงนะคะ ถัดออกมาด้านนอกนะคะ ห้า การบริการอาหารประเภทต้มหรือแกงควรอุ่นให้ร้อนค่ะก่อนที่จะนำมาเสิร์ฟนะคะเราก็ควรที่จะต้องมีจานรองเสมอทุกครั้งนะคะ หก ขณะบริการอาหารให้ยืนเบี่ยงตัวหรือค่อมตัวเล็กน้อย ต้องไม่ให้มือหรือนิ้วสัมผัสอาหารนะคะเด็กๆ ไม่ไอหรือจามขณะบริการอาหาร เข้าบริการและยกจานอาหารออกให้ถูก ทางตามประเภทของอุปกรณ์รับประทานอาหารค่ะ เจ็ด ตักข้าวลงในจานครั้งแรกแต่พอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไปค่ะ หรือเมื่อข้าวหมดแล้วก็ต้องการรับประทานอีกก็จึงค่อยตักเพิ่มภายหลัง โดยไม่ให้ผู้บริการต้องบริการทางซ้ายมือต้องเข้าบริการทางซ้ายมือของผู้รับประทานนะคะ แปด หมั่นสังเกตดูนะคะว่าบนโต๊ะอาหารมีอาหารอะไรพร่องไปไหม ให้ยกถ้วยหรือจานอาหารไปตักเพิ่มค่ะ แล้วจึงออกมายกมาวางไว้บนโต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก้า ถ้าช้อนหรือส้อมของผู้รับประทานอาหารคนใดคนหนึ่งตกลงพื้น ให้ผู้บริการอาหารเก็บไปค่ะ แล้วนำช้อนส้อมคู่ใหม่มาให้แทนนะคะ การบริการอาหารในการในรูปแบบของการจัดเลี้ยงในรูปแบบต่างๆ การบริการอาหารในรูปแบบของการจัดเลี้ยงขึ้นอยู่กับประเภทของการจัดเลี้ยงค่ะ ซึ่งแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือการจัดเลี้ยงแบบไทย และการจัดเลี้ยงแบบสากลนะคะ การจัดเลี้ยงแบบไทยก็คือเป็นการเลี้ยงที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน ซึ่งเราควรอนุรักษ์ไว้เช่น การจัดเลี้ยงในครอบครัว การจัดเลี้ยงอาหารแบบขันโตกค่ะ การจัดเลี้ยงอาหารแบบ ฉลองมงคลสมรส งานแต่งงาน การจัดเลี้ยงการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะ การจัดเลี้ยงแบบไทยที่พบเห็นทั่วไปมีสามรูปแบบดังนี้นะคะเด็กๆมาดูซิว่าจะมีรูปแบบอะไรบ้างหนึ่งการจัดเลี้ยงแบบนั่งพื้นค่ะ มีสำรับเฉพาะตัว การจัดเลี้ยงแบบนี้จะใช้กับพระสงฆ์เท่านั้น โดยพระสงฆ์รูปหนึ่งจะมีสำรับอาหารคาวหวานนะคะหนึ่งสำรับจะมีคนโทน้ำค่ะ แก้วหรือขันน้ำ ผ้าเช็ดมือค่ะ ช้อนส้อม การบริการอาหารให้ยกสำรับข้าวถวายก่อน เมื่อพระสงฆ์ฉันอาหารคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จึงไหมคะ ถวายสำรับอาหารหวานนะคะ นี่คือหนึ่งสำรับสำหรับจัดเลี้ยงนะคะสำหรับเฉพาะตัวนะคะ สอง การจัดเลี้ยงแบบนั่งรวมกันเป็นวงค่ะ นะคะ การจัดเลี้ยงแบบนี้รูปแบบนี้วงหนึ่งจะมีผู้รับประทานประมาณ ห้าถึงหก คนค่ะ ก่อนที่วางอาหารเราก็ต้องปูเสื่อหรือปูปูพรมที่พื้น อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารก็ได้แก่อะไรบ้าง จาน ข้าว ช้อนส้อม ช้อนกลาง เหยือกน้ำ โถข้าวค่ะ กระโถน ผ้าเช็ดมือ และแก้วน้ำค่ะ อาหารที่เสิร์ฟจะมีอาหารคาวประมาณ ห้าถึงหก อย่างนะคะ ส่วนอาหารหวานและผลไม้ก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ เห็นไหมคะ นั่งกันเป็นวงนะคะ ดูอบอุ่นใช่ไหมคะเด็กๆ สาม การจัดเลี้ยงแบบขันโตกค่ะ การจัดเลี้ยงแบบนี้เป็นการจัดเลี้ยงอาหารเพื่อรับรองแขกผู้มีเกียรติ หรืองานฉลองสมโภชซึ่งเป็นประเพณีของทางภาคเหนือค่ะ ส่วนส่วนใหญ่จัดเลี้ยงเป็นอาหารพื้นเมืองเช่นน้ำพริกหนุ่มค่ะ แคบหมูค่ะ ไส้อั่ว ผักจิ้ม ข้าวเหนียวนะคะ พูดแล้วก็หิวเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารเนี่ยก็ได้แก่กระติบข้าวเหนียวค่ะ คอนโทน้ำ ขันหรือจอก และภาชนะสำหรับวางอาหารเรียกว่าขันโตกค่ะ การเสิร์ฟขันโตกจะทำเมื่อแขกอาวุโสกล่าวเปิดงาน และมีการแสดงบนเวทีนะคะ เมื่อมีการแสดงบนเวทีแล้วเนี่ยเราก็จึงมีการทำไมคะ เสิร์ฟขันโตกนะคะ ค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะการเรียนนะคะการบริการอาหารนะคะลักษณะประเภทของการรับประทานอาหารนะคะในสัปดาห์ที่สี่นี้นะคะมิส Saowaluck ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้เราก็จะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ห้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ